สวัสดีครับ ผมปฏิมุก Sales Engineer จากบริษัท Min Sen Machinery นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานไทย METALEX 2022 นะครับ Minsen เราเอาเครื่องจักรมาโชว์หลากหลายแบรนด์หลากหลายผลิตภัณฑ์มาก เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันว่าเราเอาอะไรมาโชว์กันบ้างครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง VCN 600 นะครับ เป็นเครื่องใหม่จากแบรนด์ Mazak ประเทศญี่ปุ่นเลย ตัวนี้เป็นเครื่องแรกในไทยที่มาโชว์นะครับ ตอนนี้กำลังกัดชิ้นงานโมนโชว์ให้ลูกค้าอยู่นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยก็ได้ครับ เครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่อง Power Clamp จากแบรนด์ Hammer นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์จากสัญชาติประเทศเยอรมัน ตัวนี้จะใช้ในการเปลี่ยน tool แล้วก็ใช้กับเครื่อง Machining Center ตัวเมื่อกี้นะครับผม ขั้นตอนการทำงานก็ง่ายง่ายๆนะครับ สามารถเปลี่ยน tool ได้โดยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับผม ครับ ตอนนี้เราสามารถเอา tool ออกได้แล้วนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่ถึง 10 วินาทีในการ heat tool นะครับผม ครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องกลึง CNC นะครับ จากแบรนด์ Mazak เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นเครื่องกลึงที่มี controller ตัวใหม่ เป็น Control Smooth Easy ครับผม ซึ่งสามารถช่วยให้เครื่องเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นครับ ด้วยฟังก์ชันโปรแกรมถามตอบ แล้วก็ยังมีโปรแกรมฟังก์ชันใหม่ๆอีกมากมายครับ แล้วก็หัวชัก spindle ตัวนี้จะเป็นแบบ Direct Drive ทำให้การกลึงชิ้นงาน การหยุดชิ้นงานเนี่ยทำได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับผม แล้วก็เครื่องสุดท้ายนะครับจะเป็นเครื่องพับโลหะครับแบรนด์เดอร์มานะครับสัญชาติตุรกีนะครับ เครื่องตัวนี้สามารถพับได้กว้างสุดที่ 3 เมตรนะครับ แล้วก็ capacity อยู่ที่ 175 ตันนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ control รุ่นใหม่นะครับ ชื่อว่า Control Sky นะครับ ขนาด 22 นิ้ว Control Sky ตัวนี้สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็ส่งผ่านข้อมูลได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับผม แล้วก็สามารถเขียนโปรแกรม 2D แล้วก็ 3D แล้วก็ Simulate ตัวหน้าจอนะครับ ก่อนที่จะทำงานจริงได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูชุด controller กันเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเครื่องจักรที่ทางมินเซนได้มาโชว์กันนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆมาชมเครื่องจักรจริงๆได้ที่บูธมินเซนนะครับเราอยู่ที่ฮ101นะครับบูธ BI 01งานเริ่มต้นวันที่ 16 ถึงวันที่ 21 นะครับพฤศจิกายังไงยังมีเวลาถึงวันเสาร์นะครับเรามาเจอกันที่บูธได้ครับขอบคุณครับ